กมธ.ที่ดิน แจงหลักเกณฑ์แปลงสปก.เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ ข่าวสารวันนี้ กมธ.ที่ดิน แจงหลักเกณฑ์ แปลงสปก.เป็นโฉนดที่ดิน เพื่อเกษตรกรรม วันนี้นะคะ 19 ตุลาคม 2566 ที่รัฐสภา นายทิติกัน ติติพฤติกุล สส.ภูเก็ต พรรคก้าวไกล นายศักดิ์ชัย ตันเจริญ สส.ฉะเชิงเทรา พรรคเพื่อไทย นายปกรณ์ จีนาคำ สส.แม่ฮ่องสอน พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ กมธ.การที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎร ได้แถลงถึงนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนการปรับปรุงหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กมธ.ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมให้ข้อมูล โดยมีประเด็นสำคัญ คือหลักการในการดำเนินนโยบายมี 11 ข้อได้แก่ 1. เร่งรัดปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย ระเบียบ ประกาศ คำสั่ง และมติคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม คปก.ที่เกี่ยวข้องให้สอดรับกับการขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวให้เสร็จภายในวันที่ 15 ธันวาคม 2566 2. จัดทำร่างระเบียบเพื่อกำหนดรูปแบบและนิยามโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พร้อมทั้งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 3. กำหนดคุณสมบัติผู้ได้รับการจัดที่ดิน ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ถือครองสปก. 4-01 และได้ทำประโยชน์ในที่ดินมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี 4. กำหนดวิธีการจัดที่ดิน โดยจะเป็นการจัดที่ดินเพื่อประกอบเกษตรกรรมตามการจำแนกพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์ที่ดิน 5. กำหนดหลักเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงผู้ทำประโยชน์ โดยให้สามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด้วยกัน ตามที่กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกำหนด 6. จำนวนเนื้อที่การถือครองยังคงไปตามที่กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกำหนด 7. กำหนดให้เกษตรกรที่ได้รับโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนและชนิดของไม้มีค่าที่สปก.กำหนด 8. แนวทางการควบคุม กำกับ ดูแลการใช้ประโยชน์ที่ดิน โดยกำหนดให้เลขาธิการสปก.หรือผู้ซึ่งเลขาธิการสปก.มอบหมายเป็นนายทะเบียนในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมให้แก่เกษตรกร โดยอาศัยอำนาจตามพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พ.ศ. 2518 และที่แก้ไขเพิ่มเติม รวมทั้งกำหนดค่าดำเนินการที่เกี่ยวข้องในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม 9. สปก.จะกำหนดหรือคำนวณมูลค่าที่ดินและทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ในการจัดการทรัพย์สินเพื่อเกษตรกรเพื่อสร้างมูลค่าให้กับที่ดินรัฐ โดยแก้ไขบันทึกข้อตกลงกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เพื่อเพิ่มวงเงินค้ำประกันเงินกู้และอำนาจในการจัดทำข้อตกลงกับสถาบันการเงินอื่นเพื่อเพิ่มโอกาสในการใช้เอกสารสิทธิ์หรือสร้างมูลค่าเพิ่ม 10. การออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรกจะแจกให้กับจังหวัดต้นแบบได้ภายในวันที่ 15 มกราคม 2567 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเกษตรกร 11. สปก.จะออกเอกสารสิทธิ์ในรูปแบบโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในทุกจังหวัดภายใน 1 ปี และจะปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกรที่มีคุณสมบัติครบภายใน 5 ปี นอกจากนี้ กมธ.มีข้อสังเกตว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม คือที่ดินที่ยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตร ต่างกับโฉนดที่ดินของกรมที่ดิน แต่พยายามทำให้มีการเคลื่อนไหวแห่งสิทธิ์เหมือนกับโฉนด มีการจำกัดว่าคนที่จะมาถือสิทธิ์ต้องครอบครองสปก.
4-01 และได้ทำประโยชน์ในที่ดินมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี เพิ่มจากเดิมที่ให้เพียงสิทธิ์การเข้าทำประโยชน์ไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือโอนไปยังบุคคลอื่นได้ รวมทั้งกมธ.ยังกังวลเรื่องข้อพิพาทจากการประกาศแนวเขตปฏิรูปที่ดินที่ไม่ชัดเจนและทับซ้อนกับแนวเขตที่ดินประเภทอื่น ส่วนประเด็นที่ว่าหากเปลี่ยนพื้นที่สปก.เป็นโฉนดจะมีการรุกพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้น นายปกรณ์ จีนาคำ โฆษกคณะกรรมาธิการ กล่าวว่า เป้าหมายหลักคือการทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ในพื้นที่สปก.ที่มีอยู่แล้ว ส่วนปัญหาการบุกรุกป่า ทางกมธ.จะไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอเล่าข่าวแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ